ช่างพร
ครับ
ลูกค้าเนี่ยเขาสงสัยเขาบอกว่ามันไม่มีเครื่องที่ทำเสร็จภายในขั้นตอนเดียวหรอไอเย็บขอบเนี่ย
ครับ มี มีครับ
นะ
ใช่มี
มีใช่ปะ
ในตลาดเรามี
มีนะ
ใช่ครับ
อันนี้ทำได้ไหม
แต่ ทำได้ครับ
ทำได้นะไหนทำให้ดูหน่อย
อ่าเครื่องนี้ทำอยู่ อ่าโอเคเดี๋ยวผม
ทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
มันสามารถทำได้แต่แต่ผมยังไงผมมองดูแล้วติขอติดีกว่าขอติดีกว่าไม่ใช่มันไม่สวยครับออกมาประมาณเนี้ยพยายามทำแล้วนะครับ
ทำได้นะ อ่า อ่าโอเคติดเครื่องครับ นี่ทำได้ แต่คือจริงๆไม่ได้ใช้เอ็กยานนะต้องใช้ยานเฉพาะต้องต้องใช้ไหมเฉพาะของมัน
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่
หนึ่งราคาสูง
ราคาสูงใช่ครับ
สองก็เราต้องลำบากในการที่ไม่ต้องมานั่งสต็อกด้วย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
ต่อให้เซตยังไง คือนี่เขาไม่ได้เซตมากไงก็คือเซตจากเครื่องเลย
อ่าครับ
ให้มันเป็นอย่างนี้ ซึ่งมันสามารถเซตให้มันกระชับกว่านี้ได้อีกแหละ
ได้ใช่ครับ
แต่มันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ดีหน้าตาก็ประมาณนี้อยู่ดี
ใช่ มันจะสู้จักเย็บขอบไม่ได้
มันจะสู้จากเย็บขอบไม่ได้
มันจากเย็บขอบมันจะสวยมันจะเป็นสันเป็นอะไรมัน
อืม
มันสวยกว่าครับ
อ่าโอเค
ครับผม
งั้นตอบคำถามก่อน เครื่องตัวเนี้ยทำได้
ใช่ครับ
ทำเย็บขอบได้
ใช่ครับ
จอมได้ตั้งได้
ใช่ครับ
แต่มันก็จะเป็นแบบเนี้ย ซึ่งในฐานะเราเป็นผู้ผลิต ถ้าถามว่าประโยชน์มันเกิดขึ้นกับเราไหมในกรณีเซ็ตเครื่องอย่างนี้ โอเค ประโยชน์มันเกิดขึ้นกับเราแน่
ครับ
เพราะเราจบที่ขั้นตอนเครื่อง
เครื่อง
เราไม่ต้องใช้เด็กมานั่งเย็บ
ใช่ครับ
ถูกไหม เราลดต้นทุนแน่ๆ แต่มันเหมือนกับเราไปผลักภาระให้กับคนใช้อะให้กับ user อะครับ ซึ่งเวลาเราซื้อถุงมือเนาะ
ครับ
เขาก็อยากให้ได้ถุงมือที่มันปลอดภัย ถุงมือที่มันกระชับมือ
ใช่
ที่สำคัญคือถุงมือมันต้องสวยเนาะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ ถุงมือที่สวยเป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแพนทางนี้นะทางทางทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้
ไอ้นี่
ทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็ได้ นี่ เนียนๆเลยเห็นไหมเนี่ยเนียนๆเลยเห็นไหมนี่
ขอบ
เนียนๆแบบนี้
ขอบจะเป็นสันสวยเลย
เป็นสันสวยแน่นเลยนะ
ใช่ครับ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของลักษณะของการทำงานเนี่ยถามว่าคนผลิตได้ได้ประโยชน์ครับ ใช่ คนขายเครื่องจริงๆก็ได้ประโยชน์เพราะว่าลูกค้าก็จะตัดสินใจง่ายขึ้น
ใช่ครับ
แต่ถามว่าทำไมทุกวันนี้เรายังต้องให้ใช้วิธีการ conservation อยู่ conservative อยู่อะไรเงี้ย ก็เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยทำของที่มันมีคุณภาพ คุณลูกค้าเราที่หมายถึงลูกค้าที่ทำถุงมือ
ครับ
เขาจะได้มีองค์ความรู้ว่าเอ้ยการทำธุรกิจมันอาจจะไม่ได้มองแค่ตัวเราคนเดียว เราต้องมองภาพรวมว่าเออเวลาผลิตออกไปแล้ว มันเป็นยังไงเหมือนกับเวลาเราทำอาหารทำก๋วยเตี๋ยวอะลูกชิ้นถูกเราก็ซื้อแล้วก็ลดต้นทุนไง
ใช่ครับ
กำไรเราเยอะอยู่แล้ว แต่คือคนกินเขาอาจจะรู้สึกไม่ได้อร่อย แล้วก็มันอาจจะแบบท้องเสีย ท้ายที่สุดแล้วมันก็วนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง
ครับ
เหมือนกับถุงมือประเภทนี้ อันนี้ฝากไว้กับ user ด้วยนะครับ คนซื้อคนใช้ด้วยนะครับ ว่าถ้าเป็นถุงมือแบบนี้พิจารณาก่อนนะครับ รับไม่ได้นะครับ ซื้อไม่ได้ ซึ่งตอนนี้มันอยู่ในตลาดเยอะกระจายเยอะนะครับ คนที่ใช้เครื่องทอและเย็บขอบออกมาเลย เพราะฉะนั้นถุงมือจะต้องถูกเย็บขอบออกจากจักรเย็บขอบเท่านั้น ทั้งสวยงาม
ใช่ครับ
ทั้งปลอดภัย
ครับ
ได้คุณภาพด้วย ยังไงคลิปนี้ฝากไว้นะครับ เครื่องทอตัวนี้ทำได้แต่ไม่ควรทำเพราะทอไปก็ขายไม่ได้ขายยากนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เราก็ต้องมองหลายๆส่วนนะ
ใช่ครับ
โอเคขอบใจมากนะทั้งหมดนะโอเค
ครับผมครับครับ
ครับสวัสดีครับ